โมงที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าเป็นเป็นข้อมูลที่ครูได้ วิพากษ์การทำงานของรัฐบาลไปเนาะว่า จากเมื่อวันแรกเลยเนาะที่ เขาเรียกว่าอะไรโควิดเริ่มเข้ามาในประเทศไทยปีที่แล้วห้ากุมภาพันธ์ครูได้สอนวิชาสถิติอยู่นะครับนี้ตัวเลขวันนั้นนี่ก็ ผู้ติดเชื้อของประเทศเรานี่ก็ทำไมครับ ยังยังน้อยอยู่นะ ติดอยู่ประมาณขนาดประเทศจีนยังติดแค่สี่ร้อยคนนะครับทั่วโลกติดแค่ สองหมื่น กว่าคนนะฮะของประเทศไทยนี่แทบจะยังไม่มีเลยเนาะแล้วก็วันนี้นี่ทั่วโลกก็ติดติดกันไปเยอะแล้วเนาะประเทศไทยก็ถือว่าเยอะ วันนั้นนี่ติดเชื้อทั่วโลกนี่ราวๆ สองหมื่นสี่พัน คนเองนะแต่วันนี้แต่วันนี้ เฉพาะประเทศไทย สองหมื่นหนึ่งพัน คนเนาะถ้าใครที่แบบดูข่าวเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไสยศาสตร์เนาะเกี่ยวกับการดูดวงอะไรเงี้ยเนาะเขาก็มีคนหลายคนออกมาเรียกว่าทำนายทำนายทายทักนะว่ามันจะแย่ลงไปมากกว่านี้นะครับอันนี้ฟังหูไว้หูก็ดีเนาะ ในช่วงตั้งแต่ช่วงปลายปีอะไรเงี้ยเป็นต้นไปจริงๆแล้ว การทำนายนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเฝ้าระมัดระวังด้วยนะครับเมื่อวานก็เป็นข่าวดีเนาะที่ในอำเภอสามเงาของเราไม่ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเมื่อวานแต่ว่าภายในจังหวัดของเราเนาะใครที่เดินทางไปในแถบภาคตะวันตกเนาะของจังหวัดก็คือแม่สอด แม่สอดพบพระแม่ละมาดอย่างนี้เนาะก็ต้องแจ้งนะครับแจ้งอสมแจ้งผู้ใหญ่บ้านด้วยเพราะว่าฝั่งนู้นติดกันนะนักเรียนคิดดูนะครับคนที่อยู่ในป่าในดอยอย่างอุ้มผางเนี่ยโอ้โหยังติดนะครับ ทีนี้มันไม่มีอะไรน่าน่าปลอดภัยไปซะหมดแล้วสถิติก็เป็นตัวช่วยหนึ่งเนาะในในการที่เราให้เราเฝ้าระวัง นี้จะไปกัน เลยนะครับในส่วนของวันนี้นะจะฝากการบ้านไว้นะครับวันนี้จะสอนไม่เยอะเพราะว่าครั้งที่แล้วได้พูดถึงไปบ้างแล้ว เนาะเกี่ยวกับความถี่สัมพัทธ์นะครับแล้วก็ร้อยละนะครับวันนี้จะมีแบบฝึกหัดอยู่สามชุดเหมือนกันสามารถทำออนไลน์ได้นะครับ โดย ขั้นแรกนะพวกเราต้องหาความถี่ก่อนนะครับโดยจากข้อมูลที่ครูให้มาเนาะ ก็ไปดูว่าแต่ละช่องเนี่ยความถี่เนี่ย มีเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับนำมาเรียงนะครับ แล้วก็หาสัดส่วนหาสัดส่วนโดยการกดเครื่องคิดเลขนั่นแหละนะครับ ถ้าข้อมูลชุดนั้นนะครับมีข้อมูลรวม สี่สิบคนอย่างเงี้ย นะครับเราก็หาสัดส่วนได้โดยการนำอะไรครับนำนำความถี่ของแต่ละช่องไปหารทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ สัดส่วนออกมานะครับสังเกตนิดนึงว่าสัดส่วนเมื่อรวมกันหมดแล้วนะครับเมื่อรวมกันหมดแล้ว ค่าที่ได้ จะไม่เกินหนึ่งนะ จะไม่เกินหนึ่งนะครับ ค่าที่ได้ตรงนี้จะไม่เกินหนึ่ง เพราะว่าเศษส่วนก็คืออ่า เหมือนกับเรามี จำนวนเต็มอะไรครับ เต็มเต็มกล่องอยู่ กล่องใบหนึ่งอะใส่ได้เต็มที่ก็คือมันไม่ไม่เกินไม่เกินกล่องใบนั้นเนาะก็ใส่ได้เต็มที่ละมีแค่มีแค่หนึ่งถ้าร้อยละนะครับ ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วนะครับ แต่อาจจะน้อยกว่านิดหน่อยเนี่ยได้ในทางสถิตินะ อาจจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า เนี่ยถือว่าไม่ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าการปัดเศษทศนิยมอาจทำให้มัน ทำไมครับคลาดเคลื่อนได้นิดนึง เพราะว่าทศนิยมเรามันมีอยู่สองชนิดเนาะจากที่พวกเรารู้คือทศนิยมซ้ำรู้จบกับซ้ำไม่รู้จบใช่ไหมถ้ามันซ้ำแบบไม่รู้จบนี่มันก็อาจจะเกิดเศษแน่นอนนะครับ สัดส่วนหาได้แล้วนะ สัดส่วนนี่แต่ละช่องเนี่ยเป็นเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาหารด้วยจำนวนทั้งหมด นะครับ แล้วก็ร้อยละก็ไม่ยากเลย พอได้สัดส่วนมา พอได้สัดส่วนมาจากร้อยละตรงนี้นะครับ เราก็หาความถี่สัมพัทธ์ ได้โดยการ เอามันไปคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อย ก็คือยี่สิบ ตรงนี้ใคร คิดไม่เก่งนี่ก็ไปกดเครื่องคิดเลขได้นะครับ แต่ตอนสอบไม่ไม่ได้นะครับ ในตอนสอบไม่ได้ เพราะว่าเลขสถิติพื้นฐานไม่ ไม่ถึงขั้นต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ มีจะมีแต่สถิติเพิ่มเติมเท่านั้น ไอสิ่งที่เราหาวันนี้นะครับ เราเรียกมันว่าอะไรนะ ความถี่ความถี่สัมพัทธ์นะ มีสองประเภท ความถี่สัมพัทธ์เนี่ย มีประเภทที่เป็นสัดส่วนและประเภทที่เป็น เป็นร้อยละนะครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับ ไปไปดูการบ้านกันเลยนะครับ เพราะว่าการบ้านก็เกี่ยวข้องกับตรงนี้แหละ ยังคงเป็น ให้ฝึกหาการแจกแจงนะครับ อ้าวหลุดไปแล้ว จอภาพครู หลุดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอแชร์ใหม่แป๊บ นะครับ ขอแชร์ใหม่แป๊บ ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ มันติดลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ นะ มีใครได้ยินไอ้ ใครเปิดเพลงไม่รู้นะเนี่ย ครูนี่รำคาญรำคาญนะครูอยู่โรงเรียนเนี่ยเปิดเสียงดังมากเลย เปิดมาสองวันแล้วนะครับ ใครอยู่แถวบริเวณโรงเรียนบางนี้น่าจะพอได้ยินนะ ตอนนี้เริ่มเบาไปแล้วนะครับ อ่ากลับมานะครับ อ่านี่การบ้าน
ซ่อมครับ
ได้ยินไหมเพชร
ได้ยินครับเมื่อกี้มาซ่อมอยู่หน้าบ้านผม
<laughs> ได้ยินเสียงไหม เออ มันดังเกินไปนะครับครูว่ามันดังเกินไป เออเดี๋ยวครูทำคลิปวิดีโอไปไปด่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมขอเพลงด้วยนะ
ครูขาไม่ได้ยินเสียงครูเลยค่ะ
อ๋อเสียงครูเบาหรือเปล่า ตอนนี้ได้ยินไหมครับ ได้ยินบ้างไหมครับ ได้ยินขึ้นไหม ดีขึ้นไหม Test test เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับครูขอ test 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 อ่า โอเคลำโพง ลำโพงครูได้ยินอยู่นะ ลำโพงครูได้ยินอยู่นะครับเราเราลองเร่งเสียงของเราบ้างช่วยครูด้วยอันนี้ครูเปิดสุด max ละ อ่านักเรียนการบ้านเนาะเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้เหมือนเดิมนะครับ ก็หาความถี่เนาะในช่วงอันตรภาคชั้นสิบถึงยี่สิบนะครับว่ามีกี่ตัว เดี๋ยวการอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเบาๆการบ้านให้แล้วเพราะว่าครูรู้สึกว่าตั้งแต่กลับมาสอนนี่ก็สั่งงานแบบปุ๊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 บเดี๋ยวนักเรียนทำไม่ทันเนาะจะเว้นอาทิตย์สองอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย ในช่วงก่อนสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยจะจะหยุดให้แน่นอนนะครับนักเรียนจะได้ไม่ต้องเครียดเนาะเราอดทนเรียนประมาณอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านะครับแล้วก็ครูจะพักให้นะครับ ไปอันตรภาคชั้นสิบถึงยี่สิบมีมีประมาณกี่ความถี่นะครับก็ไปไปหาเนาะไปเรียงหานะครับยี่สิบถึงสามสิบมีประมาณเท่าไหร่เนาะตรงนี้นี่คือนับรวมยี่สิบด้วยนะดูสัญลักษณ์ดีๆยี่สิบไปจนถึงยี่สิบเก้าแล้วแหละ เนาะวางง่ายๆชั้นแรกก็คือสิบไปจนถึงสิบเก้านะครับ สมมุติได้ได้มาเท่าไหร่เนาะก็ มาใส่ในช่องช่องความถี่ก่อนนะครับนนักเรียนอาจจะดูหนังสือเรียนประกอบไปด้วยก็ได้ในหน้าเมื่อกี้ที่ครูอธิบายเนาะความถี่สัมพัทธ์ก็คือ ต้องได้รวมก่อนนะครับรวมตรงนี้รวมมันมีกี่คน ช่องนี้ต้องตอบสี่สิบแน่นอนละใครจะไปตอบอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ช่องนี้ตอบสี่สิบ เพราะว่ารวมทั้งหมดมันต้องได้สี่สิบคน ทีนี้ความถี่ได้มาแต่ละเท่าไหร่ก็เอาไปหารด้วยสี่สิบก็จะออกมาเป็นความถี่สัมพัทธ์ นะครับโอ้ขอรับโทรศัพท์สักครู่ครับ ครับสวัสดีครับ อ๋อพัสดุจากไหนครับ อ่าอันนี้มันมันอ๋อแฟดบ้านตากใช่ไหมครับ อ๋อฝากฝากส่งนะร้านร้านเค้กครับหน้าร้านหมอบุญส่งได้เลยครับ ครับตรงหัวสะพานบ้านตากนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ๋อ sorry sorry สั่งพัสดุ อันนี้ครูวางแผนจะเลี้ยงอันนั้นนักเรียนกุ้งกุ้งก้ามกรามก็เลยสั่งออกซิเจนมาเนาะไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมนะอาจจะเลี้ยงปลาดุกแทนก็ได้ อ่ะกลับมา รวมนะครับความถี่ตรงนี้เนาะก็ใส่รวมไปความถี่สัมพัทธ์ได้เท่าไหร่ก็เอาไปหารด้วยสี่สิบ นะครับเดี๋ยวครูจะเขียนเขียนให้ดูเลยก็ได้ครับทำให้ดูข้อแรกเลยนะมันจะถูกนะครับ จริงๆแล้วช่องนี้นักเรียนลอกครูได้เลยนะครับเพราะว่าครูจับเฉลยอยู่ ความถี่อย่างช่องแรกมีความถี่สามอย่างเงี้ยอ่ะ เราก็เอาสามเนี่ยอันนี้ถูกเลยนะครับไปหารด้วย สี่สิบครับเนาะถ้าใครมีเครื่องคิดเลขก็กดกดได้เลยสามหารสี่สิบตรงนี้ขอให้ตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับสามตำแหน่งจำดีๆนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็ช่องอื่นก็เอาความถี่ของแต่ละช่องนะครับ ไปหารด้วยสี่สิบหารด้วยสี่สิบเนาะส่วนร้อยละนะครับร้อยละก็เอาไปคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เนี่ยไปคูณด้วยหนึ่งร้อยมันก็จะออกมาเป็น เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับช่องที่นักเรียนจะต้องตอบถูกแน่ๆก็คือช่องรวมนะครับช่องความถี่สัมพัทธ์ตรงนี้รวมแล้วได้หนึ่งนะครับห้ามเกินหนึ่งต้องตอบหนึ่งเท่านั้นเนาะแต่ตรงนี้ ก็สำคัญอีกนะครับเพราะว่าเพราะว่าเฉลยเนี่ยเนื่องจากข้างบนมันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็ต้องตอบเป็นสามตำแหน่งด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็คือหนึ่งนั่นแหละแต่ต้องตอบเป็นสามตำแหน่งถ้าใครตอบมาสองตำแหน่งหนึ่งตำแหน่ง ครูไม่แน่ใจว่ามันโจทย์มันจะให้ถูกหรือเปล่านะแต่ทางที่ดีควรตอบสามตำแหน่งในช่องกลางนะครับ และร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็เอาไปหนึ่งไปคูณด้วยร้อย หนึ่งคูณด้วยร้อยก็คือหนึ่งร้อยนะครับ และช่องนี้ก็ต้องตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับจำให้ดีนะครับ จำให้ดีนะถ้าข้างบนมันสามตำแหน่งนะครับข้างล่างก็ต้องตอบสามตำแหน่งร้อยละความถี่สัมพัทธ์มีหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับหนึ่งร้อยก็ตอบทศนิยมอีกหนึ่งตำแหน่งคอมพิวเตอร์มันอาจจะประมวลให้นะครับใครที่ไม่ได้เต็มก็อาจจะผิดพลาดตรงนี้ เนาะมีทั้งหมดสามแบบ
มีทั้งหมด
นะครับมีสามแบบฝึก นะครับเดี๋ยวลิงก์จะส่งไปให้
ส่งไปให้
ครูครับครูครับ
ครับผม
เลื่อนเลื่อนขึ้นข้อแรกก่อนแป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ครูถ้าสมมติว่าอ่าความถี่สัมพัทธ์นะครับมันมีทศนิยมมากกว่าสาม
อ่าใช้สาม
แล้วไอ้ตัวที่สามแล้วไอ้ตัวที่สี่เนี่ยให้ปัด
ใช้สามพอ จ้า
จะปัดไหมครับปัดขึ้นไปเลย
ใช้สามนะครับใช้สาม แต่ครูสั่ง
ไม่ครับคือ
ยังไงจ๊ะ
คือแบบว่าถ้าแบบทศนิยมมันมากกว่าสามใช่ไหมครูแล้ว
อ่าครับ
ไอ้ตัวสุดท้ายมันเป็นหกอย่างเงี้ยแล้วตัวด้านหน้ามันเป็นห้าผมจะต้องปัดเป็นหกไหมตัวที่สามเนี่ย
เออปัดครับปัด
โอเคครับ
แต่แต่อ่าก็บอกเลยก็ได้ ตอนนี้ครูมองเฉลยอยู่ก็คือมันเป็นเศษห้ากับเศษศูนย์ ดังนั้นน่าน่าจะไม่ต้อง
น่าจะไม่ต้อง
อ่า แต่ถ้าเป็นวงต้องปัดนะครับส่วนมันผิดพลาดนิดหน่อยยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอย่างการบ้านครั้งที่แล้วเนี่ยครูได้รีบทำนะครับมันก็เฉลยผิดไปหนึ่งข้อสองข้อนะหวังว่าพวกเราจะ อย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะว่ามันต้องเรียนกันแบบออนไลน์ไปเรื่อยๆนะครับครูอยากจะเจอหน้าซึ่งมันดีกว่าอยู่แล้ว วันนี้ใครมีคำถามไหมครับเดี๋ยวการบ้านฝากไปเนาะเรียนสิบห้าที มีไหมมีคำถามไหม เหมือนเดิมนะครับลิงก์เสร็จแล้วนะครับส่งกดส่งนะครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็มีสองช่องให้เลือกนะครับใส่ชื่อเราแล้วก็ใส่ห้องนะครับกดเซ็นมันก็มาถึงครูนะครับ ประมาณนี้ จริงๆครูทำเว็บไซต์ไว้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ใครที่เรียนไม่ทันอะไรยังไงเนี่ยครูอัพขึ้นเว็บไซต์ทั้งหมดเลยเนาะ อ่า งั้นฝากไว้เท่านี้เนาะ เช็คชื่อด้วย ใครยังไม่เช็คชื่อก็เช็คชื่อก่อนออกเลยนะครับ เข้ามาแล้ว ถ้าเสร็จแล้วออกได้เลยจ้า
เอาไปเลยครับ
สนุก อ่าบ๊ายบายจ้า
เข้าได้ครับเข้าได้ครับ
เด็กครับ
อ่ารอเจอกันในห้อง